เที่ยงนี้มีหมาน้อย เที่ยงนี้มีหมาน้อยนะคะ แล้วก็ ปลาซิวทอด ปลาซิวทอดปลาขาวทอดจานนี้จานนี้จะทอดเสร็จกว่าเร็วกว่านะคะปลาซิวทอดปลาขาวทอด อันนี้ได้รับ ได้รับของฝากมาจากแม่เส หมาน้อย เที่ยงนี้มีหมาน้อย ที่ บ้านปลูกเอง นะคะยายพาดทำให้กิน แล้วก็ เที่ยงนี้มีหมาน้อยจะเล่าให้ฟังว่าหมาน้อยนั้นเป็นอย่างไร ก็ถ้าภาคกลางจะเรียกว่าขมเหมา แล้วก็ภาคเหนือจะเรียกว่าเป้าเลือด เป้าเลือดนะคะบางพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันแต่ พืชพันธุ์ชนิดนี้ไม่แพร่หลาย ไม่แพร่หลายนะคะแต่ภาคอีสานจะรู้กันมานานแล้วว่าเรียกว่าหมาน้อยแล้วก็แผงไปอีกนิดหน่อยเพื่อไม่ให้มันน่าเกลียดก็เลยเรียกว่า หมอน้อย นะคะแล้วทีนี้ เป็นอาหารคาวก็ได้เป็นอาหารหวานก็ได้วันนี้นั้น ยายพาดทำเป็นอาหารคาวให้ กินยังไงเหรอมันก็จะเป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะตัดเป็นวุ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเอ่อตัดมาอย่างเงี้ยนี่ตัดมาอย่างนี้นะคะ เอ่อ ตัดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่มาที่ถ้วยเห็นไหมคะ เนี่ย เขาบอกว่าลดความดันแล้วก็ ลดไขมันในเส้นเลือดได้ดีนักแล แล้วหลายคนก็จะถามว่า แม่ผอ.กินบ่อยไหม ปีหนึ่งก็จะสองครั้ง ทำไมบ้านปลูกเอง เอ่อได้กินน้อยจังเลย แม่บ้านไม่ทำให้กินค่ะนะคะเขาเรียกว่าเป็นอาหารป่า แล้วก็ทอดปลาซิวทอดปลาซิววันนี้อร่อยอร่อยนะคะก็เชิญชวนทุกๆท่าน มากินอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะมากินอาหารเที่ยงด้วยกัน อันนี้จะอร่อยมากขนาดไหนเดี๋ยวชิมก่อนนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะหมาน้อยแล้วก็ตักมาคำหนึ่งอ้ำ อร่อยนะคะ ขอให้ไม่เค็มขอให้ไม่เค็มอร่อยทั้งนั้น อร่อยค่ะ วันนี้มีหมาน้อยค่ะ